การ์ตูน lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ค่ำคืนผวา โรงเรียนหลอน โรงเรียนในยามกลางวันก็เป็นสถานที่ปกติธรรมดาทั่วไป แต่ใครจะรู้บ้างเล่าว่าในยามค่ำคืนที่นั่นจะมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ใกล้จะเสร็จสักทีรายงานของฉันนั่งปั่นมาตั้งแต่หัวค่ำนี่มันก็เที่ยงคืนกว่าเข้าไปแล้ว แล้วนั่นใครเด้งแชทมาหาฉันเนี่ยดึกดื่นป่านนี้ อ๋อยายหยดน้ำ เพื่อนรักของเราเองนี่นา ฉันชื่อมัดหมี่ เพื่อนของฉันที่ชื่อหยดน้ำน่ะ เราเคยเรียนด้วยกัน แต่ตอนนี้ฉันย้ายโรงเรียนไปเรียนที่โรงเรียนชานเมือง ก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันนัก ก็ยังรู้สึกแปลกใจเลยที่อยู่ๆนางติดต่อมาหาฉันเนี่ย ไม่ได้การ นี่เธอคิดอะไรของเธอ ฉันเองก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะ สงสัยต้องโทรไปคุยให้รู้เรื่องแล้ว จะให้ออกไปรับดึกดื่นค่อนคืนแบบนี้ ฮัลโหลยายหยดน้ำ เรื่องมันเป็นยังไงที่บอกว่าติดอยู่ที่โรงเรียนน่ะ ทำไมเธอถึงออกมาไม่ได้ ถ้าฉันบอกเธอไป เธอจะเชื่อฉันหรือเปล่าอ่ะ มันมีผีอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ยนี่เธอจะบ้าเหรอ เธอแกล้งอำฉันหรือเปล่าเนี่ย ฉันพูดจริงๆนะมัดหมี่ แล้วอีกอย่างแม่ของฉันน่ะก็ทำงานกะดึกด้วยอ่ะ ไม่มีใครมารับฉันได้เลย โอ๊ยแล้วนี่ฉันจะทำยังไงเนี่ย ยังไงยายหยดน้ำอ่ะก็เป็นเพื่อนกับฉันนะ จะให้ทิ้งไว้อย่างนั้นก็ยังไงอยู่อ่ะ แล้วจะปลุกให้พี่ไปกับฉันมีหวังโดนด่าแน่เลย ไม่ได้การ ฉันต้องไปพึ่งคุณรุ่นพี่สุดหล่อข้างบ้านฉันซะแล้ว หวังว่าคงยังไม่หลับนะ พี่วุฒิคะ โชคดีจัง ยังไม่นอนจริงๆด้วย พี่เพิ่งกลับมาจากทำงานพิเศษ ทำไมเหรอ มัดหมี่ เรามีอะไรน่ะ คือพี่วุฒิคะขอร้องล่ะ เป็นเพื่อนหนูไปที่โรงเรียนหน่อยนะคะ ไปรับเพื่อนหนูกันหน่อย อย่าหยดน้ำอ่ะ บอกหนูว่าติดอยู่ที่โรงเรียนกลับไม่ได้นะคะ แต่โรงเรียนมันอยู่แค่นี้เองนะ ทำไมเพื่อนเธอถึงเดินกลับมาไม่ได้ล่ะ มันบอกว่าที่โรงเรียนมีผีเต็มไปหมดเลยค่ะพี่ ให้ตายเถอะมัดหมี นี่เธอโดนเพื่อนอำแล้วหรือเปล่าเนี่ย แต่เสียงยายหยดน้ำอ่ะดูกลัวมากเลยนะคะพี่ ยังไงก็เข้าไปดูหน่อยเถอะค่ะ ก็ได้ก็ได้ พี่เองก็อยากจะรู้เหมือนกัน โรงเรียนเนี้ยก็เป็นโรงเรียนที่พี่เรียนนะ ว่ามันจะมีผีจริงหรือเปล่านะ ว่าแต่น้องมัดมีเพื่อนของเราน่ะ เขาบอกหรือเปล่าว่าเขาติดอยู่ที่ห้องไหนอ่ะ เราจะได้ไปตามหาถูกไง ขอโทษค่ะพี่ คือหนูไม่ทันได้ถามอ่ะ อ้าว แล้วงั้นจะตามหายังไงล่ะ พี่วูดคะ ทำไมอยู่ๆฝนก็ตกหนักซะงั้นน่ะ ไฟก็ดับด้วยอ่ะ ก็นั่นนะสิ สวยชะมัดเลยอ่ะ แบบนี้คงจะต้องติดอยู่ที่นี่จนกว่าฝนจะหยุดแหละ พี่วุฒิหนูรู้สึกว่ามันวังเวงมากเลยอะหนูขอจับมือพี่เดินนะ ก็ได้ก็ได้ ว่าแต่ได้ลองโทรไปถามเพื่อนเธอหรือยังอะว่าเขาอยู่ตรงไหนอะ เมื่อกี้หนูลองโทรผ่านแชทไป มันไม่รับสายเลยค่ะพี่ ให้มันได้อย่างนี้สิ แบบนี้ก็ต้องเดินตามหาทั่วทุกห้องบนตึกเลยละมั้งเนี่ย ว่าแต่มันมี เราแน่ใจนะว่าเพื่อนเรามันไม่ได้แกล้งเราน่ะ หนูแน่ใจค่ะพี่ยายหยดน้ำอะตั้งแต่คบกันมาไม่ใช่คนนิสัยแบบนั้นหรอกค่ะ นี่เราก็เดินตามหามาหลายห้องแล้วนะ ก็ยังไม่เจอใครเลยอะ พี่วุฒิคะ พี่รู้สึกเหมือนมีใครจ้องเราหรือเปล่าอะ ก็ไม่นี่ อย่ามาพูดอำพี่เล่นเลย หน้าสิวหน้ากวานแบบเนี้ยเขาไม่ให้พูดนะ พี่วุฒิหนูไม่ได้อำพี่นะ หนูพูดจริงๆ พี่ลองมองไปตรงเปียโนสิ มันเงาใครกันน่ะ เงาเงาอะไรกัน อาจจะมีใครเอาเสื้อคลุมมาตากเอาไว้ก็ได้มั้ง พี่วุฒิคะ นั่นมันเสียงเปียโนไม่ใช่หรอ เสื้อคลุมอะไรของพี่เล่นเปียโนได้ด้วยอะ โอเคโอเค พี่เห็นละ คราวนี้ชัดเลยอะ ทำยังไงกันดีอะคะพี่วุฒิ ก็วิ่งสิ จะรอเจ้าภาพมาตัดริบบิ้นก่อนหรือไงเล่า แบบนี้แสดงว่าที่ยายหยดน้ำบอกเราอะมันก็เป็นความจริงงั้นสิคะ เป็นไง ลองโทรหาเพื่อนเธอดูอีกครั้ง ติดไหม ติดค่ะพี่แต่ไม่มีใครรับสายเลย พี่คะ เมื่อกี้นี้พี่หัวเราะหรือเปล่าคะทำไมเสียงพี่แปลกๆอ่ะ พี่เป็นหวัดหรือเปล่า เฮ้ย เปล่านะ พี่ไม่ได้หัวเราะเลยนะ ฉันนี่แหละที่หัวเราะ พี่วุฒิคะผี เออ ฉันเห็นแล้ว เธอไม่ต้องย้ำหรอกก็ผีนะสิจะอะไร ทำไมพวกเขามีแต่หัวไม่มีตัวล่ะคะพี่ ถ้าเธออยากรู้นะ เธอก็หันไปถามพวกเขาสิ มาถามอะไรฉันเล่า
มาเล่นกันก่อนสิ
พี่วุฒิตรงบันไดก็มีผีนางรำด้วยอ่ะ ก็ไปอีกทางสิยายบื้อ พี่วุฒินี่มันโครงกระดูกในห้องวิทยาศาสตร์นี่ ทำไมมันมานั่งปาร์ตี้น้ำชากันอยู่อย่างนี้ล่ะ ฉันไม่รู้เว้ย แต่ที่แน่ๆมันเตะฉัน มันกับฉันต้องตายกันไปข้างนึง พี่คะเราออกจากห้องนี้กันเถอะ พี่ไม่ไปหนูไปนะ ตายแล้วว่ะ ห้องนี้มีผีหุ่นขี้ผึ้งอีกต่างหาก ฮ่าเจอเธอสักทียายหยดน้ำ อยู่บนดาดฟ้านี่เอง กลับบ้านกันเถอะ ฉันหนีผีเหนื่อยแทบตายนะเธอรู้ไหม ฉันขอโทษนะมัดหมี่ ฉันเพิ่งรู้ตัวนะ ฉันคงกลับไปไหนไม่ได้แล้วล่ะ พูดอะไรของเธอ ก็ฉันเพิ่งรู้ตัวว่าฉันตายแล้วนะสิ ฉันขอโทษนะ เมื่อฉันได้ยินแบบนั้นออกมาจากปากยายหยดน้ำเพื่อนของฉัน สติของฉันก็ดับวูบไป เมื่อถึงตอนเช้าของอีกวันหนึ่ง อาจารย์ที่มาเห็นพวกเราสลบกันอยู่ ก็พาพวกเรามาที่ห้องพยาบาล เมื่อพอฉันได้ลองซักไซ้ไล่เลียงดูแล้ว ก็ได้รู้ประวัติว่าโรงเรียนนี้ถูกสร้างอยู่บนลานประหารเก่า แต่ที่น่าเศร้ากว่านั้นก็คือ แม่ของยายหยดน้ำมาเล่าให้ฉันฟังว่า หยดน้ำนั้นเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ฉันกับรุ่นพี่รีบไปรดน้ำมนต์ที่วัด และคงจะเข็ดไปอีกนานกับโรงเรียนในตอนกลางคืน จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องสั้นแบบผีๆนะคะ ที่น้องๆแนะนำกันเข้ามาค่ะ ใครอยากจะแนะนำให้พี่ทำเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้กันได้นะคะ ฝากทุกๆคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่องให้พี่ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้พี่เยอะๆนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ